เพ้อว่าไดเลยผู้ชายคนนี้ เพ้อว่าไดเพ้อว่าได
ผมบอกแล้วครับ ผมชอบเขา แล้วเมื่อไหร่จะรับรักพี่สักทีนะ ฮะ
บ่
เอาดีๆ
ไม่
ถ้าเหนื่อยกันหน่อยแกะกุ้งให้กินหน่อย เดี๋ยวตัวนึง
เก็บไปเลย
ไม่แกะไหมตัวนั้นไม่กินตัวนั้น
เออ อมวันนั้นหนูเห็น ฟ้าดินเป็นพยานนะคะ
ไม่เป็นไร ผมนั่งดูอยู่ผมไม่กินหรอกถ้าอมแล้ว
วันนั้น บ้าขี้เดียดกันติ ล่าสุดขี้เดียดกันแล้วนะคะทุกคน ที่บ้า มันเจ็บมันเจ็บไหลอยู่ไหลอยู่
หอมเลยเขาบอกหอมเลย
บัว งอนอะไรกันอีกไม่ได้งอนนะคะ
เจอกันเดี๋ยวนี้สีซ่าปัตตะลุย บุกแกงเนี่ยพักก่อนนะถ้าใครมาแกงผมไม่ต้องมา <laughs> เรื่องผมมีอยู่เยอะ
ความจริงทุกอย่าง
ครับไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ความจริง
อ่ะ
พอในด้วยพอในด้วย พอในด้วยไม่เอา พอในด้วย
ความสุขของเขานะคะ
เร็ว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 อยากกิน รีบป้อนรีบป้อนป้อนป้อนรีบป้อนรีบป้อน
อืมบอเอ้ยอุ้ย
เร็ว
บอ คือสิหวานเนาะ กุ้งเชื่อมบ่นี่ฮะ
กุ้งตัวนี้หวานมากๆเลยครับทุกคน
กุ้งเชื่อมหรือเปล่า
เขาบอกหอมเลย
บอ ถึกศอกเด้
<laughs>
ถึกศอกเด้
เดี๋ยว พาพี่ไปเที่ยวกาฬสินธุ์หน่อยนะ
ไปทำไม
พี่อยากไป เที่ยวเขื่อนลำปาว ใช่ป่าวะ ใช่เขื่อนลำปาวอยู่กาฬสินธุ์ถูกไหม
ใช่
นี่ไปอยู่ข้างบ้านหนูวะ หนู
คือสิหู
พาพี่ไปเที่ยวนะ แต่วันก่อนพี่ไปล่องแก่งมา
ทำไม
ดูแขนพี่ดิ คนละสีเลย
เป็นกัน แขนเป็นกันนะคะพี่น้อง
โอ้ ไอ้ฟุก
ทำไม
มันชวนไปล่องแก่ง
แล้ว
ดูดิ พี่หาอะไรทาอยู่มันไม่หายเลยดูแขนดิ
โอ้
นี่อันนี้ขาวอันนี้มาดำปื้ดเลยสองข้างเลย
หนูมีตัวซอย อันนี้หนูเคยรีวิวใน TikTok พี่เน่น่าสิเห็น
ตัวไหน อะไรอ่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวออกของก่อนนะคะแบบนึง เนี่ยตัวนี้อันนี้หนูเคยรีวิวใน TikTok ลองไปใส่มั้ง มันใส่ดีมันใส่ดี
อ่ะ
ทางนี้โอ้ยเนาะ
ครับ
ทางนี้
มันชื่อว่าอะไรนะ
BP
มันทาตรงไหน
ท่าดากหยอก
<laughs> ถ่ายหน่อยลูกถ่ายหน่อย
บอหนูจับกุ้งแหม หนูจับกุ้งแหม
แล้วมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
มันเป็น ตัวนี้มันเป็น BP เซรั่ม
อ่า
หนูใส่ประจำเลยอันนี้คือหนูรีวิวใน TikTok แล้วไปหลายคลิปแล้ว
อืมเออเคยเห็นแล้ว
กะท่าใส่แขนธรรมดาแต่ว่าหนูท่ากุ้งหนูจับกุ้ง
ใช่
อันนี้นะ มันสีซอยเหมือนขจัดเซลล์ผิว
มันช่วย
แม่ไหนมันขาวขึ้นเนี่ยอย่างของพี่เนมันเป็นการ
กระจัด นี่เหรอ ก็เรื่องของผมคนละสีเลย
แม่นค่ะอย่างพี่เนมันเป็นกันน่ะ สามารถใส่ตัวนี้ได้เลยแล้วมันเดี๋ยวมันสิขึ้นนะมันสิขึ้นมาเองนะคะ
ลองลองดิลองลอง ขอชิมหน่อยนะอร่อยไหม
มันเปิดนี่ได้มันเปิดฝาได้
<laughs>
อันนี้ไม่ได้เล่นมุกแต่มันเปิดฝาได้
โอ้
แต่อันนี้มันใช้ดีมันใช้ดี
อ๋อมันเปิดไปนี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูแบ่งให้ใช้เพราะว่าหนูถือมาด้วยอยู่
อ๋อ แล้วมันต้องทำไง
ก็ทาเลยเอาบีบใส่มือก่อนบีบใส่มือก่อน
ไม่บีบใส่แขนเลยนะไหม
บีบใส่ก็ได้อะ แต่มันใส่ดีอันเนี้ยคือ
เออมันดังมันตดเลย มันดังไปนะ
ทาเลย
ทาให้สิทาให้
อันนี้ ไม่
ทาให้เลย
ถ่ายให้หน่อยเออถ่ายให้หน่อย
หนูจับกุ้ง
เออถ่ายพี่จอยส่งมาแล้วเล่นเล่นหน่อย ถ่ายหน่อย
ให้เดินกลับนะ
เร็วเร็วเร็วถ่ายดี
หนูจับกุ้งไหมเนาะ
ๆโอ
อย่าขี้เดียดเขา
ย มือนุ่มจังวะนุ่มกว่าเมื่อวานอีก
มือใบดากว่าล่างละ แต่ตัวนี้มันใส่ดีมันใส่ดีดีค่ะทุกคนตัวนี้ทุกคนสิเห็นเขา รีวิวใน TikTok หลายคลิปแล้วนะคะมีคนถามมาเยอะมาก
เออ
เนี่ยเขาใส่ประจำเลย แต่ก่อนเขาก็เป็นแขนเป็นกันคือกันเพราะว่าช่วงที่ เฮ็ดงานตากแดดที่ขายทุเรียนน่ะหอมใช่ไหม
อืม หอมมากเลยนะหอมหอม
ช่วงที่ขายทุเรียนคือเสียเอาตัวนี้มาใส่ เพราะว่าเขาออกแดดเขาใส่แขนน่ะแขนยาวแต่มันแขน
เออมัน ใช่นี่พี่
แต่มันใส่ดีมันใส่ดี
ใช้แบบสักแบบสัปดาห์สองสัปดาห์ผิวก็เห็นผลเลยใช่ไหม
แมนใส่เรื่อยๆมันต้องใส่เรื่อยๆแมนเดี๋ยวมันผิวมันสิผิวไอ้ตรงดำตรงที่มันดำเนี่ยมันสิขึ้นมาเป็นผิวเก่า
มันกลับมาขาวปกติใช่ไหม ใช่ปะ เออพี่อยากให้แบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยดำสองข้างเลย
แต่มันใส่ดีตัวนี้มันใส่ดีเคยรีวิวไปหลายคลิปทุกคนลองย้อนกลับไปเมืองกันเลยนะคะรีวิวตัวนี้ใน TikTok ประมาณ3คลิปนี่แหละเขาก็มาพึ่งเขาก็ใส่แล้วเขายอมรับว่ามันใส่ดีเลยบ่ต้องถ้ารสชาติเพิ่มเลยใส่แต่ตัวนี้ดิบๆเลย
ดิบดิบคืออะไร ดิบดิบที่มันอยู่ข้างสุกๆปะ
สะดุดมากค่ะทุกคน
ไปสะดุดเหรอครับ สะดุดมากครับ เดี๋ยวครับผมให้ทีมงานเช็คให้นะอยู่นะครับ
ใช้ดี
ใช้ดีอ่ะ
สะดุดสะดุดมากค่ะ
ใช้ไปซื้อข้าวได้ไหม
ก็มาดิคะ ใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่าง
ใช้หนูได้ไหม
ไม่ได้
ใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างไง สะดุดค่ะ
ใช้ได้สะดุดค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับผมแก้ไขอยู่ครับแป๊บนึงครับผม
สะดุดค่ะ
สะดุดให้หายสะดุดก่อนนะครับภาพช้า